If you wanna be my my bitch
Hi bitch
คุณคุณว่าจะพูดมาอีกอย่างหนึ่ง
เฮ้ยกูกูได้ยินเพลงนึงกูนึกถึงไอทีนไหมไอทีน
ไม่ ครับ
My name is Susie
Hello my name is Susie Susie อ๋อ
เพลงเฮียอะไรวะมันออกลับๆจัง
เพลงพ่อมึงอะ
เพลงพ่อมึง
ระวังนะมึงพูดอย่างเงี้ยระวังนะ
ทำไม
ระวังระวังพ่อตาปืนโต
ไอออฟเฟอร์มาโช
<laughs> ระวังพ่อตามึงโดนจับนะอ้าวไอ้เหี้ยเราแพ้แล้วเราอยู่ตำรวจเราแพ้
เหรอ
เอออัลลอฮ์บอกกูมา
ละอัลเลาะห์อีกแล้วไอ้เหี้ยไอไอไอก็อัลเลาะห์
มึงเล่นเกี่ยวกับศาสนา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไอไอพวกเจ๊กนี่เป็นตาโหดจังเลย
เราไม่ต้องสวัสดีเราไม่ต้อง
ไอ้พวกเก๊กไอ้เหี้ย ดีค่ะเธอไอ้พวกเก๊กไอ้เหี้ย
นี่ก็
โอ้ย
นี่ก็อะไร
ไอ้พวกล้างบาปไปล้างบาปซะนะมึง
ไปไหนต่อวะไปบีกัน
หวย ตัวป้องกันเนี่ย
เฮ้ยอยู่เพื่อนกูหน่อยดิสักคนอ่ะ
กูกู
อยู่
มามามา
กูอยู่นี่กูอยู่นี่
ตรงนี้หนึ่งคนดูตรงนี้หนึ่งคนกูดูท่อเอง
เฮ้ยไอ้ต้นข้าว
เฮ้ยเอโอเค
เฮ้ยเอ๊ะ ไม่ใช่ไม่ใช่
ตายเลยเพราะมึงอ่ะปีกระอูอ่ะ
โอ้โหไอ้สัตว์ timing ใครดูตรงนั้นอยู่ไหมไม่มี
เนี่ย
กูกูกูไอ้เหี้ย
เห็นไหมบอกกูบอกแล้วเอเนี่ย
ไอ้ควายกูเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้
อัลลอฮ์บอกเอ
ไอ้มึงเงียบไอ้เหี้ยกูดึงควยมึงขาดนะ
โง่
อัลลอฮ์อัลลอฮ์บอกกูมึงไม่ฟังกูไอ้พวกควาย
มึงเงียบกูบอกให้เงียบไง
เฮ้ย กูอะไร
ไอ้บีโบนไอ้บีม
ไอ้เหี้ยพูด
เฮ้ย อ้าว
โอ้
ผมเลิกควายจบแล้วกู
ไอ้ควายเอ้ยไม่
อย่าทำตัวท้องตีให้กูเจริงนะ
พูด พูดไม่หยุดไอ้เหี้ย
เนี่ยเห็นมึงดูเล็กมีเล็กเก็บหมด
เกือบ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 นี่ได้กูเก็บสองตอนเนี้ย
ไอ้เชี่ยต้นข้าวมึงไม่ได้ยินกูใช่ไหม
ได้ยิน
กูบอกว่ากูอยู่กับอยู่เอกับมึง
ไม่แต่มันไอพวกเหี้ยไอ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 พวกสับเปลือเนี่ยก่อนไอ้สัส
สับปะเลยเหี้ย
ต้นตีน ไอ้ดอก
เออ
ไอ้ดอก
อะไรกูอยู่บี
แล้วมันกบเสียงไอ้มิกอ่ะ
กูทำไปเอ แย่กู เนี่ยกล่าวว่าจะฟ้า
โอ้ไทยเย่สัว
ว้าว <laughs> สำเนียงจีนไอ้เหี้ยนี่แก
ไอเอเอ เอเอ
เอเออะ
มาเชียร์กูเดี๋ยวกูจะอยู่บีกัน
กูฆ่ามันตายแล้วกูฆ่าอีอีเชี่ยนั่นดอกนั่น
เอแล้วแหละ
มันเป็นมันเป็นมันเป็นมันไม่มีมันไม่มีโปรไฟล์เฮียมันเป็นโปรไฟล์คลิปเฮีย
เลยอีซัด
ช่วยกูยิงหน่อยสิใครนะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหกูหักคอตัวเองตายแล้ว
มึงก็ไม่บอกกูสักคำเลยนะ
กูหักคอตัวเองตายแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยเฮ้ยเหลือตัวเดียวเองว่ะ
ไล่ฆ่ามันดิ
โอ้ยเอ้ย นี่นี่ตรงนี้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 
เล็กเล็กเล็กจับนี่เล็ก
นาเล็กอาได้ได้ได้
เล็กยิงมันจะเอาใจมัน
นาเล็กเข้าเลยนาเล็กนาเล็ก
โอ้ยนาเล็ก
นาเล็ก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 ทองเจือ
ยิงเลยยิงเลยกดยิงเลย
นายจันเนอร์เจียวเร็วๆนายจัน
เยี่ยม
ไอ้พี่มันสลับมือพี่สลับมือ
นาเล็กผมขอ เอ เคได้ไหม
ไอ้ควาย
เอามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเอาให้ เอาไป
โอเค เอ้ยกูกลับไปก่อนดีกว่ากูแม่งรู้สึกไม่ปลอดภัยเลย
กูพิมพ์อะไรของกูเนี่ยสละไอ
เฮ้ยเฮียบีมาบีโยกมา
เมียบักไม่ตัด
เอเอไปเอ
พี่เล็กกูเก็บห้าวะเนี่ย
ใช่
ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งเดี๋ยวกูเหลิงในอำนาจแล้วตาย
เหลือเนี่ยนะ
เออมีส่วน
เหลือเนี่ย
อำนาจอำนาจเสื่อมนาเล็กเก็บ
มันไปโดนบอมแบบที่ไอ้
เอเคให้ผมหน่อยได้ไหม
ได้ได้ได้
พี่ทีระวังข้างหลัง
เอ้ย
ทีระวังข้างหลังนะ
เสียงมันก็น่ากลัวไอ้เหี้ยเป็นผีวะ
กูว่าอะไรเนี่ยกูว่าอะไร นาเล็ก นาเล็กนาเล็กนาเล็ก
อุ้ยกูลากแล้วกูลากลงแล้วโทษ ระวังระวัง
เออขอปืนนี้
เอาเก็บปืนทำไมโอ้โห
กูจะปืนนี้
บีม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 
เอาเลยเอาเลย
เอ้ยกูแหลกกูแหลก
เฮ้ยมัน ไอ้บีมถ้ามึงยิงไม่โดนแล้วมึงตายนะเมื่อกี้กูจะตบหัว
โอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อย่า
อย่าไหนระเบิด
ไปเก็บไปเคไปเก็บไปเค
อ้า
แน่จริงมึงก็ปล่อยแน่จริงมึงก็ปล่อยแน่จริงมึงก็ปล่อย
ไอ้เหี้ยกูบอกไอ้บีม
อย่าไอ้บีมอย่า
มันปล่อยได้
เฮ้ยไปเก็บไปเคดิหน้ามึงอะ ยิงแข่งอะแม่มึงกูไปเสียปืนมึงซื้อได้
ซื้อได้
มากูกูมาหวาแล้วไอ้เฮียกูมาหวาแล้ว
แค่ไอ้เหี้ยทำเป็นไม่ไหวไอ้เหี้ย
เนี่ยมึงดูปืนกูก่อนสิเฮียมึงดูปืน
ไอ้จีสั่งสอนลูกมึงดิ
ฮัลโหล
เดี๋ยวกูจะสั่งสอนมึงแทนนี่
ใครจะเอาปืน เอ็ม สิบหก กูให้ เอ็มสี่
ไม่เอาอ่ะไม่ไม่ไม่เป็นไร
แต่ผมเป็นมากกว่านั้น
มึงต้องด่าแฟนเราอ่ะมึงต้องเรียกแม่เราอ่ะ
ไอ้เฮียแล้วกูไปกดตัว E เพื่อเอียงเนี่ยนะไอ้เฮีย
ใจเย็นใจเย็น ถ้าเกมนี้มันเอียงได้ก็นั่นแหละต้องคานได้ไหม
เรนโบว์ซิก
อย่ายิงกูนะออกมาใจเย็น
ใจเย็นๆใจเย็นๆไหนบอมมา
อยู่นี่อยู่นี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้เหี้ยทีนเดินตัดหน้าไอ้เหี้ย
ทำไมที่ทีมันพิมพ์ว่ากูขอโทษอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเขารำคาญมึงอ่ะไอ้เหี้ยบีม
ลำเลยเหรอ
ไม่มึงอย่าพูดไอไอเซอร์บีมอ่ะพูด
ไอ้เหี้ยมึงยังจะเล่นไม่หยุด
อะไรอะไรกูกูกูทำเกมดีขนาดนี้แล้วมึงอย่าพูดเยอะ
อย่าอย่าเสลด ไอ้ก็ช็อต
ไอ้บีมเขาจริงจังอยู่แล้วเว้ยไอ้เหี้ยมึงเล่นอะไร
ไอ้ที
อ่าแล้วกูจริงจังไหม
มึงควรประมาณ
กูจริงจัง
ใจเย็นใจเย็นทุกคนจริงจังหมดนั่นแหละ
แล้วแล้วมึงจะ
ใช่
มึงจะเปิดไม่ได้เกม
ยกเว้นกู
ก็กูลืมเปิดกูลืมลืมไปว่ากูเปลี่ยนไมค์นี่ว่ะกูเลยเป็นไมค์ช็อตกูก็พูดอยู่เมื่อ
พี่
มึงอาจจะ
กี้พูด
พี่ก็บอกไงว่าไมเองอะช็อต
ต้องไปเปลี่ยนอุปกรณ์ใน
ไม่ได้ยิน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูบีก่อนสักคนไม่มีเลย
อืมไปเลยเดี๋ยวไปเป็นเพื่อนทั้งนั้น
อ่านาเล็กมากก็ได้
เออแตกไมค์ฉันแตก
บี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 
แปลกใจ
นั่นนะจริงด้วย
เคลียร์
แล้วมึงยืนอะไรกันตรงนั้นล่ะ
มาอีกหนึ่งบอมดรอป
หลบไป
โอเคสวยมือ sniper สมแล้วที่เป็น
เจ็ดเค
สองที่เป็น
ตะบู
อีกตัวเดียวไล่ฆ่าเลย
ได้ได้ได้
ไล่ฆ่ามัน
สมแล้วที่เป็นไอ้นี่ โต๊บแม่ง
ไม่เหี้ยมันขึ้นไปเอป่าวะ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมไป
มันไม่มีทางแน่นอนเฮ้ยแต่ในเนี่ย
คุยสัตว์เย็ดแม่
เยดคี
ทำไมพี่ดินปิดไมค์วะ
อาจจะคุยกับคนเปล่า
คุยกับ
คนอะไร
ในคุยกับครอบครัวทางบ้านอยู่เออ
หรือเปล่า
เฮ้ยจริงอุ้ยเชี่ย กับเพื่อนสเน็ก
กิ้งเลยเฮียโอ้ยต้นข้าวต่อหน้าต่อตาเลยว่าฉาฟ้า
พี่ตาฝาว่า are you playing อ่ะ
เออใช้ดาวฟ้ากา
ไอ้รวมมั่งไง
What are you talking about อ่ะ
ว่าจะอยู่ท้อเก่งกับเบา
เขาเป็นคนอเมริกันพื้นเมือง
เชี่ยกูดูคนเดียวแม่งไม่มาเลย
อืม ที่ยิงไม่โดนเลยสักนัด
พวกมึงนี่เป็น lucky people ไงวะ
ทางขวาพี่
ใจเย็นใจเย็น
เอาไปจอห์นวิกด้วย
อ๋อเหรอ
กูจอนแหว่ง
ทำอะไรไม่ได้หรอก
เอาใครอยากได้ปืนมาเอากูให้ปืนพกไอ้สัตว์
มามามา
ปืนพกกระหลัวกระหลัวเนี่ยนะไอ้เหี้ย
เอ๊ะแต่ก็ยิงคนตายอยู่นะ
ตลกเลย
กระหลัวชิบหายเลย
เออปืนพก แต่ปืนก็ยิงคนตายนะเว้ยอย่าดูถูกเขาว่าปืนนะแต่ก็ดูถูกไปแล้วแหละว่าปืนมันแค่ปืนคนกระจอกกระจอก
อืม
ยิงมึงตายได้ไหม
มันไม่มาบีเลย
มันเหมือนมันรู้อ่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มาได้ไงล่ะไม่มาได้ไงล่ะ ไม่รู้หรอก ดับดับดาดาดาดับ
ทำไมทีมนี้มันเล่นชิวๆจังเลยวะ
เออมันเล่นชิวอะชิวกว่า
ทีม
อืม
ตาที่แล้วอะ
เหมือนเหมือนแบบว่าหัวเราะ <laughs> เนี่ย
เออ
ชิวๆสะพานจะได้ชูๆอะไรไอ้สัตว์
วันกูหนีแล้ว กูเป็นคนตายกูหนีแล้ว
ช่วยด้วยเฮ้ยอะไรเนี่ย
มูวี่มูวี่
อาทุงอูเบอร์ลังเงอโอ้
มากูไอ้สัตว์ยิบมากับพี่
อะไรวะเขาพูดอะไรวะ
สรุปเราอยู่ประเทศไหนนี่
ป้ายทะเบียนรถไง
เราอยู่ที่สเปนใช่ไหม กะเฮียละ
เยอรมัน
เจ็ดสองคุณพระ
ลง
ลบแปดสี่กูตายกูงง
ระวังลง
เอาดิไอ้เหี้ย
มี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 
ไอ้เหี้ย
เนเกฟเหรอมึงอะ
มีมีมี กูบอกว่ามี วิ่งเขาใส่แม่งเลยอืม
เฮ้ยตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วจะยิงกูอีกไอ้เหี้ย
ตายแล้วกินตายแล้ว
ตายก็มี
โอ้โหเล็งเลยหัว
โอ้โห นาเล็กโอ้โหนาเล็ก
พี่เล็กพี่เล็กคือถ้าเกิดจะสเปรย์อะเล็งเนกเนกเนเนกเนกเนเนกเนเนกเนกเนเนกเนกเน
ไอ้โยสับโย
โอ้ยเราต้อง ใช้ความขาใหญ่
เมื่อไหร่มันจะเปลี่ยน engine สักทีละ
โอ้ยเขาเขาอาจจะใช้ engine นี้ไปตลอดกาลนี่แหละ
ใช้ engine Source Engine ทูดิ
<laughs> ซี เอส โก ใน วี อาร์ ปวดหัวตายปวดหัวตายเลย
งงไหม Dota แม่งใช้ Source Engine ทูแม่ง
ไอพี่มันเป็นไงบ้างของผมเวลาหมุนหัว
ก็ปกตินะ
มึง
มันบอกวัดทับฝาอะไรของมันอะเห็นไหม
ไหนวัฏฟ้าวัฏ
ไม่
เนี่ย
ฟ้า
อ่านดูเกี่ยววัดเตอร์ฝา
วัฏฟ้า
ฝั่งมันก็ออกฝั่งเราก็ออก
ฝา
วัฏฟ้า
วัดฝาจะเอางี้ดีคนไทยไม่เก่งถึงเลย
วัฏฟ้า
น่ารัก
วัฏฟ้า What are you doing here nigga What the ฟ้า What are you talking about
กูงงนะ หัวหน้าทีมมันมันไปขี้มึงนี่
<laughs> โอ้แม่งเอ้ย
พระจอกอะ
แม่มึง
โอ้พิเตปรา เป็นไง
อ่ะเป็นบรเสียเลย
ยาเลยยาเลยตาเซ โอนิจัง
วัฏฟ้า วัฏฟ้า
ทางขวาพี่มันมีอยู่ตรงมันอยู่ตรงบันไดมันอยู่ตรงบันไดเอา เอ็ม สี่ ธรรมดาไหมอ๋อเออ
โอ้ยวัฏฟ้ามึงเป็นไรเนี่ย
ทั้งทีมอะ
วัฏฟ้า What are you
จูอิง
สูตรเดิม ทำไมมันเล่นแผนสูตรเดิมตลอดวะ
What are you doing
จริงไหมเห็นไหมบอกแล้ว
เอ้ยคนจีนนะวัฏฟ้าวัฏฟ้าเอาดิวัฏฟ้า
บอมตกบอมตก
เดินเดินเดิน
เอ้ยช่วยกูด้วยกูโรยอ่ะ โอ้ย
โง่ชิบหาย
โง่ชิบหายว่ะ
อย่าขยับ อย่าขยับนี่คือเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ตำขวด
วิสาหกิจ
<laughs> นาเล็กมีไหม
ไม่มีเดี๋ยวกูไปเองแต่กูตายค่อย
นาเล็กระวังระวังซ้ายด้วย
เฮ้ยมันปาไฟใส่กูมันปาไฟใส่กู
นี่
มันมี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 ตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงห้องน้ำ
กูขึ้นบันไดอยู่
ใกล้ๆห้องน้ำ
ไปไหมไปไหมไหวไหม
ไม่มีไม่มี
เฮ้ยปาไฟใส่กูเยอะไฟกูใส่กูเยอะ
ไม่มีเนาะ
มันอยู่ห้องเอ้ยเชี่ยตรงข้างหน้ากูเลยนั่นแหละตรง ออกมันออกมาจากห้องน้ำอะ ระวังระวัง อยู่ตรงบันไดบันได
ตายแล้ว
บันไดจับนะ ตายยัง
เฮ้ยเอเคเอเคลาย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 แล
หัวสไลด์
ถ่ายรูปแม่งเลยเหี้ย เอ้ยมันเขียนว่าวัดถาฟ้าน่ะเห็นไหม
อืม
มันเขียนว่าวัดถาฟ้า
ไม่ ไอ้นี่มันใกล้
นี่ไงคนจีนเนี่ยมันตายอ่ะมันมันเขียนว่าวัดถาฟ้า
โอ้ใจเกกันนะเว้ย
ๆมันด่าเราเว้ยมันอ่านว่าควยเว้ย
อยู่ในห้องน้ำอยู่ในห้องน้ำ
มาแล้ว
โอ้
ใจสมิไคนิวสกิริอา
วัดถาฟ้า
เอา เราเปลี่ยนเราเปลี่ยนทีมมันใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยต้องเข้ามาพอดีเลย
โอ้โตข้าวมาบานามา
พอดีเราชนะ
มึงไปแหอะไรอ่ะฮะ
รอบนี้เราเลย
กูบอกกับพระไม่เป็นไรเดี๋ยวกูกลับทำเกมให้ไอ้สัตว์แล้วถ้าเกิดทำเกมไม่ได้กูจะทำกับมึงนี่แหละเฮีย
วัดถาฟ้า
น่าจะไม่ชนะว่ะ
เฮ้ยมึงพูดกล้าพูดไม่ช้าได้ไงวะไอ้บีม
เออ
เพราะว่าเราไม่เพราะว่าเราไม่ใช่คุณใช้ไงล่ะ
กูว่าน่าจะแพ้นะ
Oh sorry man I just talked to my friend in the Discord. Who are you?
อ๋อโอเค
I'm from China. I don't speak English. โอเคเนาะ
โอเคเนาะ
ไอ้เชี่ยบีนในควาย กูตายเลยเพราะใครไม่รู้มันเหลือตัวเดียวมึงบุกเลยไอ้สัตว์ทางขวา
ไล่ฆ่ามันไล่ฆ่าไล่ฆ่าไล่ฆ่า
ไล่ฆ่าเหมือนแม่เหมือนเหมือนที่มึงฆ่าแม่มดสมัยก่อนไอ้ควาย
แม่มดของมึงอะ
ไอ้พวกแม่มดแม่มดหูควย
หัวห่วย
Let's go plant the bomb.
เออ I'm pan
ไอ้สกายสกาย
I'm planting the bomb cover me
สกาย
It's keine Kuchen.
มันอยู่
โอ้ยโดช
cover me I'm
Ja, ja, Deutsch.
อาจารย์ช่วยช่วย
ใส่กันแบบ
กูไปเอง
วัดถาฟ้าวัดถาฟ้า
สี่สองได้ไงไอ้สัตว์เฮียคิวโดนแซงไอ้เฮียกูที่สุดท้ายเฉย
วัดถาฟ้า
ไหนว่ามันอยู่ไหนวะ
ลงไปแล้วเล็กลงไปข้างล่างแล้ว
ได้ได้
กูไปละกูไปละกูกูไม่อยู่ละ
แค่เทียนไข
อย่าร้องกูขอร้องกูกูปวดขี้ฟังเสียงมึงร้องเพลงแล้วกูปวดขี้
จะเทียบ ขอโทษครับ
วัดถาฟ้า
เอาเฮียไม่นะพี่ใช้กูไอ้สัตว์
ยิงกู
โอ้
ยิงกู
ยิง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 
วัดถาฟ้าวัดถาฟ้า
โอเคเนาะ
เอาเอาใครก็ได้เออมึงจะให้กูทำอะไรก็บอกผมมาเลยอ่ะ
มึงเป็นคนพังงาไอ้สัตว์
กูเป็นคนพังงือ
อย่าพังหน้ามึงเลย
พังหน้ามึงอะ
แต่คอมกูจะพังแล้วนะ
Cover me
แพ้เลยวางเลยวางเลยเดี๋ยว ผม
Cover me มันย่านเนี่ยมันไม่กล้ามันย่านเนี่ย
เชี่ยปืนสนิมไอ้สัส
มันกลัวมันกลัว
เฮ้ย ห้องน้ำ
จากไหนวะห้องน้ำห้องน้ำ
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
ต้นข้าวยาต้นข้าว
เป็นไปมันแกงเออ
นี่
อย่าเฮีย
เฮ้ย
ตัว
เอ้ยกูเห็นคนบ้าสามพันยี่สิบเอ็ดป่ะคนบ้าสามพันยี่สิบเอ็ดอะ
เป็น โอ้โมกควยให้เฉย
คนบ้าสามพันยี่สิบเอ็ดนี่อะดูดูคนบ้าสามพันยี่สิบเอ็ด เฮ้ยเฮ้ยมันทำทรงว่ะไอ้เหี้ยมันทำทรงตรงเนี้ย
ไม่มีคนแต่มันมีมนุษย์ ทำทรงเหมือนองค์เยอะไอ้เหี้ยกูปาแฟดมากเลย
เนี่ย มันทำซนอะ
รบ
ฮิวกูหน่อยฮิวหน่อยฮิวกูหน่อย
อันนั้นมันทีมฟอร์เทส โอ้ย
ยิงอยู่ไอ้เชี่ยบีมไอ้บีม
กูไปมึง
อ่ะ
ไปมึงก็ตายดิควาย
ไอ้ควายบีมมันลบแปดสิบเอ็ดบีมมึงบุกไปยิงมัน เลย
reload reload รีบไปเลย
เอ้าหายไปไหนอ่ะ
ตายแล้วยาน้ำน้ำเพื่อน
เหมือนกูตายแล้วตายแล้วตัวหนึ่งตายแล้วตัวหนึ่ง
มึงบอก
อ่า
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ากู
บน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 
ไอ้บิมไอ้บิม
บนบน
เชื่อประเทศชาติบ้านเมือง
ยิงยิงต้องยิงให้ได้ปืนกู
บนบนบน แถวแถวนั้นแหละบิม
อย่าทำให้พ่อหมดสิทธิ์
ระวัง มัน
ขวาหรือเปล่าวะขวาบนหรือเปล่าวะ
มันอยู่แถวแถวประตูนั่นแหละมันเนี่ยมันหนีไปไหนครับ ไม่ซ้ายก็ขวาเลย
ตกใจเหี้ยนี่
ศพ
สี่สิบแปดวิทำใจ
เอาเลย
เนี่ย
เหยียดแค่
เยี่ยมมาเลยมึงโหยมากเลย
โอเคนี่ทิ้งเอเคโชว์ทิ้งเอเคโชว์เผาตัวเองด้วยเออ เฮ้ ไอ้เหี้ยเกือบตาย
เกือบตายแล้วไอ้เหี้ย
เอา
เอาเหลือกูคนเดียว
ห้องน้ำห้องน้ำ
what the fuck
กูไม่สามารถยิงมันได้
พามาที่เคาน์เตอร์นะเพื่อน
ไปไป
อย่าอย่ามาทรงแก่ใส่ดิสแค่นี้แหละ
เท่าแล้วอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหมเขายังว่ามึงเผาเลย
เฮ้ยมีมีมี
ไปเหี้ย
เฮ้ย
อะไรนะตอนนี้เนี่ยนะ
นะ
ทำไมมือมือมันเป็นอะไรวะ
ไหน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 
อืม
เดี๋ยวกูไปแล้วดูไปแล้วให้เขามาแทนที่กู
เออ
โอ้ต้นข้าวมึงเป็นคนดีมากเลยโอ้ยอมรับเลยยอมรับ
โอเคโอเค
ไม่ไอ้เหี้ยคนคุยกูเรียกไอ้สัส
น้ำตา
เฮ้ย
เฮ้ย
ไหลเลยแบบ
เฮ้ยยังยัง ยัง
What did you say?
ยังเป็นยังคุยกับงูพิษอยู่เหรอ
What do you say?
อุ้ย God damn
What do you say?
ไอ้ก็แต้ม
man
What do you say?
God damn
ทำไมคนสุดยอดเลยพี่
Why do you
มีคนคุย
มีสัตว์
say that
ด้วยเยี่ย
เองเว้ยไอ้เหี้ย
What the fuck?
What the fuck
นี่ของจริงไอ้สัตว์
ของจีน
มาดิมาดิมาดิกูบุกแล้วอ่ะ
เอ้ยมันมันสองตัวมันปีนมันปีนต้นไม้
ไอ้เชี่ยเฮ้ยแม่งฟังกูไอ้สัตว์
ไหน ก็เฮียอะไรไอสัตว์กูก็เชื่อแล้วเมื่อกี้แล้วกูก็มองต้นไม้จริงด้วย
มันปีนต้นไม้จริงๆเว้ยกูเห็นมันปีน
ใครยิงกูวะ
ผมผม
เหลือเก้าเลยเหี้ยแม่งลั่นเต็มหลังกูเลย
นี่นักฆ่านักฆ่าล่าหัวหัว
แล้วกูเป็นตัวอะไรวะ
เทพ sniper ไว้
พี่นักฆ่าล่าล่าหอยได้ดับหนึ่งตารางเฮ้ย
เกมเลยกูจบอ่ะ ไอ้เชี่ยเบียร์หูปาก
เบียร์
เดี๋ยวไปหนึ่งเดี๋ยวกูมา